ตามกันทั้งวงการอักษรเดียวดังเปรี้ยง เปิดสีนางเอกตัวท็อป ช่อง สามเจ็ด ใช้ชื่อนี้แก้เคล็ด หรือมีมาตั้งแต่เกิด รวมนางเอกมอตัวท็อปของวงการสวยสะท้านหน้าหวานสะเทือนบัลลังก์นางเอกมอไหนอะแม่ เพียงชั่วข้ามวัน เรื่องราวของนางเอกมอก็ถูกพูดถึงอย่างหนัก ภายใต้เรื่องราวของนางเอกดังอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ กับไฮโซพกประธานวงพรประภา ซึ่งเป็นข่าวร้อนเมื่อความรักของอ้ำยังครุกรุ่นเพราะดันมีคำใบ้บอกว่านางเอกมอปาดหน้าอ้ำ ซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าจะไม่มีข่าวแต่นางเอกที่ขึ้นต้นด้วยมอมาก็ดัง และสวยหวานสถานวงการอยู่แล้ว ส่วนมอในนั้น หรือตัวย่อใดนั้นชาวเน็ตไม่ได้นอนกันแล้วแม่ ต้องรอชี้แจงกันอีกครั้ง มิน พีชญา วัฒนามนตรี มิน พีชญานางเอกมากฝีมือที่เป็นนักแสดงอิสระแล้ว มินรับงานละครได้ทุกช่อง อีกทั้งยังมีธุรกิจกับครอบครัวที่ขอนแก่นอีกด้วย นับเป็นนางเอกที่ความสามารถรอบด้าน และยังสถานะโสดอีกด้วย ล่าสุดมินได้โตแล้ว ไม่ใช่นางเอกมอมือที่สามของใครแน่นอน นางเอกมอมิน พีชญา ยืนยันไม่ใช่มือที่สาม อ้ำไฮโซพกล้านเปอร์เซ็นต์แมท ภีรนีย์คงไทย นางเอกชื่อดังแมท ภีรนีย์ที่นอกจากจะรับงานในวงการแล้ว ตอนนี้ยังมีร้านไอศครีมที่หวานใจอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ช่วยดูแลและทำธุรกิจด้วยกันอีกด้วย เรียกว่าความรักดี ธุรกิจก็เริ่มงอกเงยในเวลานี้มุกดานารินรัก มุกดานางเอกช่องเจ็ดที่สดใสและหวานใส ผลงานละครไม่เคยขาดจากจอ อีกทั้งทุกบทบาทที่ได้รับ ก็มีแฟนคลับและแฟนละครชื่นชอบ เล่นกับใครก็ได้เป็นคู่จิ้นกับพระเอกทุกคนเช่นกัน สำหรับนางเอกตาสวยคนนี้ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ใหม่ดาวิกาหวานใจเต๋อฉันทวิทย์ ต้องบอกว่าเป็นนางเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงไทย ที่นอกจากฝีไม้ลายมือในการแสดงแล้ว การดูแลรูปร่างของใหม่นั้นบอกเลยว่าเอวสลิมทุกวัน และใส่ชุดอะไรก็ตัวเล็กไปหมด จนบรรดาสาวๆยกให้เป็นไอดอลไปแล้ว